สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ แน่นอนครับว่าในองค์กรหนึ่งๆเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการทำงานหลายๆส่วนนะฮะในองค์กร แบ่งไปตามฟังก์ชันงานต่างๆ บางกระบวนการก็เป็นกระบวนการในระดับขององค์กรโดยรวม บางกระบวนการก็เป็นกระบวนการของแต่ละสายงานที่แยกย่อยไป จนอาจจะลงไปถึงระดับของคนกลุ่มเล็กๆเลย แต่ถ้าเราพูดถึงกระบวนการหรือ process ที่สำคัญมากๆขององค์กรที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลัง ขององค์กรเลยเนี่ยนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าตัว HR process เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นกระดูกสันหลังหลักเลย เพราะอะไรครับ เพราะเวลาพูดถึงองค์กรเนี่ย เราพูดถึงเรื่องของคน ขาดคนไปองค์กรก็คงไม่มีความหมายอะไร เพราะฉะนั้น HR process คือกระบวนการที่ทำให้คนในองค์กรเนี่ย เข้ามาปรับตัวได้กับองค์กร ทำงานได้ เขาได้รับเงินเดือน ได้รับค่าตอบแทนของเขา เขาได้รับการพัฒนา ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง การประเมินผลงานต่างๆ ว่าเขาทำได้ดีทำได้ไม่ดีต่างๆ จนไปถึงการลาจากกันเลย เพราะฉะนั้นคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า HR process นี้น่าจะเป็นสิ่งที่ ต้องเรียนว่าทุกองค์กรเลยแล้วกันนะครับ แต่มีหลายๆคนนะครับเขาเปรียบเทียบแบบนี้ครับเขาบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่อง HR process เนี่ยมันเปรียบเหมือนเป็นหัวใจขององค์กร ส่วนวัฒนธรรมองค์กร เป็นเหมือนจิตวิญญาณ ที่เขาพูดแบบนี้ ก็เพราะว่า ตัว HR process เนี่ย หน้าตามันเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่มีความชัดเจนในเชิงของการบริหารจัดการ จะว่าไปก็เหมือนกับจังหวะการเต้นหัวใจ การสูบฉีดเลือดเข้า ออก ส่งเลือดต่างๆเนี่ยนะครับไปดูแลส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างดี อันนี้มันมีหน้าที่มันมีกระบวนการที่ชัดเจนของมันอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแต่ หัวใจอย่างเดียว แต่ขาดจิตวิญญาณก็น่าจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าเรามีความเป็น มนุษย์อย่างสมบูรณ์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ คนก็ต้องมีทั้งหัวใจมีทั้งจิตใจหรือมีจิตวิญญาณด้วย และใน part ของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยความเป็นจิตวิญญาณของมันคืออะไร มันคือตัวตนคือ DNA ขององค์กร มันคือส่วนที่ทำให้เรากับองค์กรอื่นๆ ที่อาจจะอยู่ในธุรกิจเดียวกันทำธุรกิจคล้ายๆกัน มันแตกต่างกัน หมายถึงแรงจูงใจต่างๆขององค์กร หมายถึง passion ของคนในองค์กร ที่จะร่วมกับ mission vision ขององค์กร พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่ง พร้อมที่จะทุ่มเทตัวเองให้กับการทำงาน ซึ่งใน part หลังเนี่ยในเชิงของการเป็นจิตวิญญาณขององค์กรเนี่ยหลายๆองค์กรก็อาจจะมีวัฒนธรรมองค์กรที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับแบบไม่ได้ตั้งใจสร้าง อาจจะมีผู้นำ หรือผู้ก่อตั้งที่เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ แล้วคนอื่นก็เดินตามกัน หรือบางองค์กรอาจจะตั้งใจสร้างมันขึ้นมา เพราะเขารู้แล้วว่าวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้ จิตวิญญาณแบบนี้เนี่ย มันจะพาองค์กรไปสู่เป้าหมายหลักขององค์กรได้ อันนี้ไอตัวของหัวใจกับตัวจิตวิญญาณเนี่ย มันทำงานร่วมกันยังไง จริงๆแล้วต้องบอกว่า HR process กับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรหรือเปล่าเนี่ย นี่เวลาเราพูดถึง HR process ที่เป็นเหมือนหัวใจเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัววัฒนธรรมองค์กรที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณขององค์กรเนี่ยนะครับ สองส่วนเนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไง บางองค์กรสองส่วน อาจจะแยกกันเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น หัวใจก็เต้นไป วัฒนธรรมองค์กรก็ปล่อยให้มันเกิดตามธรรมชาติ ถ้าวัฒนธรรมองค์กรนั้น มันดี มันเอื้อต่อธุรกิจ มันเอื้อต่อคนในองค์กรให้ engage กับองค์กร หรือผูกพันคนไว้ด้วยกัน ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าไม่ใช่ เราก็เสียโอกาสหลาย ๆ อย่างไปนะครับ แต่มีหลาย ๆ องค์กรในโลกใบนี้นะครับ ที่เขาตั้งใจที่จะ integrate หรือจะ infuse ตัววัฒนธรรมองค์กรกับ ตัว HR process เข้าด้วยกัน เพราะส่วนหนึ่งมันเป็นกระบวนการที่เกี่ยวกับคน เป็นเหมือน backbone ขององค์กรอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องราวของคน เป็นความเป็นตัวตน ถ้าเราเอาสองส่วนมาผสมผสานกัน ให้ล้อไปกับขั้นตอนต่างๆ ของ HR process ที่มีไว้อยู่แล้วเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้การสร้างวัฒนธรรมองค์กรมันเป็นไปได้ง่ายขึ้น มันมีขั้นมีตอนมากยิ่งขึ้น มันมีแนวโน้มที่จะเชื่อมไปถึงคนในองค์กร ทั้งคนที่กำลังจะเข้ามา คนที่อยู่ในองค์กรอยู่แล้ว หรือคนที่ลาจากไปด้วยประสบการณ์ที่ดีต่อองค์กรครับ ซึ่งในกระบวนการของ HR หลักๆ เลยเนี่ยมันก็มีหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับ แรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะรับคนเข้ามา ในเรื่องของการ recruit รับเข้ามาแล้วก็ต้อง on board เขา ให้เขาเข้าใจให้เขาเป็นคนของเราอย่างเต็มตัว ให้มีความเป็นพวกเดียวกันมากยิ่งขึ้น มีการพัฒนาเขา มีการประเมินผลงาน มีการดูแลรักษาเขาให้อยู่กับเราไปนานๆ ให้รางวัล หรือรวมไปถึงการที่อาจจะต้องลาจากกันเลย ใน EP เก่าๆเนี่ยนะครับ เรามีโอกาสได้พูดถึง 2 ส่วนใน HR process ที่ มีการ embed ตัววัฒนธรรมองค์กรเข้าไป ก็คือส่วนของการสรรหาคนนั่นเองนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องของการสรรหาคนแบบ culture fit นะครับ ซึ่งท่านสามารถจะย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 16 ได้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องการพัฒนาคน หรือเรื่องกระบวนการ learning and development ภายใต้วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูใน EP ที่ 28 ได้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ on board เป็นเรื่องการประเมินผลงาน หรือเรื่องการ manage talent ในองค์กรเนี่ยนะครับ ผมจะมีโอกาสได้พูดถึงใน EP ถัดๆไปอีก 3 EP ข้างหน้าครับ แล้วเราจะมาดูด้วยกันครับว่า ตัวหัวใจ และตัวจิตวิญญาณเนี่ย มันจะทำงานด้วยกันยังไง เพื่อท่านอาจจะเอาแนวคิดเนี่ยไปปรับใช้ กระบวนการ HR ของท่านได้ ในกรณีที่ท่านมีความตั้งใจที่จะทำเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรอย่างจริงจัง หรือท่านอาจจะมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ได้ครับ คอยติดตามนะครับใน EP ถัดๆไปครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ